ขันไหมเจ้ามนุษย์แต่ฉันเกาให้นะไปหายคันหรือยังโอ้ยหน้าเธอดูน่าจะฟินหน้าดูเป็นไงล่ะเออเป็นไงล่ะโอ้ยติดติดติดโอ้ยเล็บฉันติดหนังแกเจ้ามนุษย์โอ้ยโอ้ยเอาออกไงวะนี่ฮะฮะฮะไม่ต้องทำหน้าเครียดฉันกำลังเอาออกโอ้ยมันติดจริงๆเลยเอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแกจะทำอะไรฉันอย่าใจเย็นใจเย็นอย่าทำฉันอ้า อย่าทำน้องโอ้วันนี้คนเยอะจังเลยนะโอ้ยเฮ้ยอะไรล่ะ โอ้เจ้าหนูเอ้ยหวัดดีอ่ายิ้มให้ด้วยอัธยาศัยดีเหลือเกินเฮ้ย เออเออ มันให้นิ้วอะไรวะฉันว่านิ้วที่มันให้มันแปลกๆนะน่าจะเป็นนิ้วกลางอะนิ้วกลางใช่นิ้วกลาง เหมือนจะสับสนลงให้กูทำไมเนี่ยไอเด็กเวนเฮ้ยสาวคนนี้กำลังทำอะไรอ๋อบีบแก้มไปเอ้ยอ๋ออ๋อ อ๋อจะสุดแล้วจะสุดแล้วอีกนิดเดียวขี้กูระเบิดแล้วมาดูพัดลมบ้านกูนี่โอ้โหเป็นไงล่ะจีเนียนปะล่ะสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงหลังพัดลมอ้าว เราจะปิดยังไงวะเนี่ย ไม่ยากไม่ยากจะจะปิดให้ดู นี่ตั้งท่าก่อนย่อเข่านะย่อเข่าตั้งท่าเสร็จแล้วหนึ่งสองสามกระโดดฟึบอ้าวชิบหายแล้วแขนหาย หายทั้งแขนเลย เรียบร้อยบรรลัยการช่างเลยทีนี้แถวไหนมีแขนมือสองบอกกับผมด้วยนะจะไปซื้อมาใส่เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะอาหารเปียกหมาเหรอเฮ้ยมันกำลังลงมาแล้วเฮ้ยไหลลงมาเรื่อยๆเออ โอ้ โอ้โคตรฟินเลยเป็นไงล่ะกว่าจะออกกูเบ่งอยู่ตั้งนานโอ้ยโล่ง โอ้ยยอดเฮ้ยเธอเป็นไรอะเป็นไรร้องไห้อะเฮ้ยใจเย็นมีอะไรอธิบายกันได้เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้อ่ายิ้มนะหนึ่งสองสามโอเคแชะอ่ารูปออกมาดีเอออะไรของมึงวันนี้เมื่อเราเข้าสู่วัยสามสิบบวกเออ เฮ้ยเสียงประตูแปลกๆนะเฮ้ยเอ้าเฮ้ย ทำไมเสียงประตูไม่ดังเออ อ้าว เวรละเสียงหลังกู <laughs> หลังใหม่ใกล้ฉัน <laughs> มาดูการแทงนกที่ไม่ธรรมดาคนลุงนี้น่าจะเรียนมาจากวัดเซาหลินอย่างแน่นอน ขนาดผมยังงงเลย อ่าดูต่อไป เออ จะเข้าหรือไม่เข้าจ้ายังยังไอ้นงลุงกำลังแวงอยู่นี่ลุงให้ดูฟรีๆเลยลุงไม่เก็บตังค์เลย นี่ดูดูดู เห็นลูกสีน้ำตังไหมเห็นไหมลุงจะยิงลูกสีขาวให้เป็นดงสีน้ำตังแล้วก็ลงหลุมอ่านะดูนะตั้งใจดูนะ หนึ่ง สองสามนี่ไงเป็นไงล่ะเรียบร้อยนี่กูกำลังดูอะไรอยู่วะ หมามามาเรียนคณิตศาสตร์กัน
กล่องอยู่หนึ่งใบนะคะ ซึ่งกล่องใบนี้คุณครูเรียกว่ากล่องปริศนาค่ะ
ครับผม
กล่องปริศนาใบนี้บรรจุสิ่งต่างๆไว้มากมายเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ
อ๋อ ครับผม
ว่ากล่องใบนี้จะมีอะไรบ้าง ตัวแรกค่ะ เป็นเลขอะไรคะหนึ่งนะคะ
เลขหนึ่งครับ
ถัดมาเป็นสองนะคะ
ครับผม
นักเรียนสามารถเดาได้ไหมคะว่าตัวถัดไปจะเป็นอะไร
ไม่ยากครับก็ต้องเป็นเลขสามสิ
เป็นมังคุดค่ะ
เอาเฮ้ย ทำไมเป็นมังคุดวะ มันต้องเป็นสามไม่ใช่เหรออะไรวะเนี่ยมังคุดเกี่ยวอะไรหัวจะปวดวันนี้โคตรจะดีเลยมีสาวเล่นมายากลที่ห้องด้วยอ่ามาดูกันนะว่ามายากลอะไร เฮ้ยตัวเต้นนี่หว่าโอ้เอ้ยเอ้ย อะไรห้อยๆอ่ะเอ้ยเหมือนของเราเลยใช่แน่ๆต้องใช่ใช่แน่ๆก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Chainarong Channel นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ